โบยเบิ่งพี่น้องมันอีหยังตำอันนี้ ตำหยังก่อนเอาผักออกก่อนมันแบบว่ามันเคี่ยงมันบาง ตำขนมเส้นชวกโบตำขนมเส้นซื่อๆจ้ะ ตำขนมเส้นใส่แบบพริกใส่ปลาแดกซื่อๆนี่เห็นไหม มาเลิศใช่ไหมแต่เลยขวดคก พี่น้องไอ้เสียงขวดคก สุดยอดเลยเพียมาเบิ่งโบ ยเลิศใช่ไหมแต่เลยตำขนมเส้น ใส่ปลาทู แล้วก็อัน เบคอนติดมันชุบแป้งทอดโบยเลิศสมัยแต่ได้ใส่งาพร้อมคุณนะ สิกินกับตำขนมเส้นซื่อๆนี่เห็นบ่ มันเลิศพี่น้องพี่น้องหิมะลุยบัดที่นี่พี่น้องพี่น้องเฮ้ยพี่น้อง เอาเดี๋ยว <laughs> ชมแล้วสิทิ้งตา เลิศสมัยแต่เลย วันนี้กับพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่บ่ เลิศสมัยแต่เลยคุณนะ ตำขนมเส้น ตำขนมเส้นซื่อๆนี่ใส่เบคอนว่ามันใส่เบคอนอันทอดเบคอนเพิ่นเอิ้นทอดหรือเอิ้นผัดทอดเบคอนใส่งาใส่ชุบแป้งทอดแล้วก็ปลาทู ปิ้งปลาทูโบ้เลือดสมันตันเลยก่อนอื่นกินหางมันกันหมายว่าเพิ่นว่า กินหางปลาทูจะได้สวยๆงามๆกินไก่ต้องกินปีกมันจะได้สวยๆงามๆเพราะว่าทั้งสั้น เลิศแซ่บ อันเขากับน้ำมันนี่ไหมมันถึกน้ำนี่ไหมโอ้แซ่บนัวเดี๋ยว เปิดโคกก่อนโคกโคลาโคลา โอ้ย จะเพิ่มเชียสเดี๋ยวก่อน <laughs> กำลังสิเชียสให้มันแบบว่าให้มันฟ้องแต่มันนั่นยุบกัน ไม่ว่าจิตใจว่าอยู่กับเนื้อกับตัวเพราะอย่างบ่อัน คนที่เคยมาเล่นอันสนุกเล่นผู้กับพ่อใหญ่ไหมเพิ่นเสียมือนี่เสียบ่หัน เมียเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นว่าที่ว่าเพิ่นเป็นอันมะเร็งน่ะเพิ่นเป็นมะเร็งที่เพิ่นมักมาเล่นเชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุมสุขคนที่เพิ่นมักมาเล่นอันผู้น้ำพ่อใหญ่ไหม โทรมาหัน2 นาทีจะแล้วมั้ง มึง2 นาทีเหรอ โทรมา ว่า พี่ปีเตอร์ตายหรือเรื่องสัน ซื้อเดียวกับซื้อพ่อใหญ่ล่ะ <laughs> ซื้อเดียวกับหมู่พ่อใหญ่ที่เพิ่นมาเล่นผู้น้ำกันดีๆนะมาเล่นน้ำสุอาทิตย์นะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเล่นเป็นผู้สิเป็นปีหรอกเด้เพิ่นแบบว่า มันเป็นโควิดเนาะเพิ่นบ่ให้ไปเยี่ยมไปยามหากันนะแล้วเพิ่นป่วยเพิ่นไข้ก็เพิ่นก็บ่อยากผู้ใดไปเยี่ยมไปยามเพิ่น วันนี้มือเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้ง เข้าโรงพยาบาลนอนเพิ่นล้มตอนแรกนะเพิ่นอยู่บ้านน่ะ เพิ่นออกโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ยเพิ่นจ่อยเพิ่นแบบว่าบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำนะพวกเจ้านะกินเวลาเฮาอยู่สุขสบายเฮาบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยอยากกินหยังกินเลยอย่าจะไปอดอย่าไปอยาก อยากกินหยังกินเลยบ่ต้องไปคันล่ำว่ามันสิถูกมันสิแพงกินเลยข่อยตึงบอกผัวข่อยได้บอกผัวบอกลูกว่าอยากกินหยังกินเลยบ่ต้องห่วงว่ามันถูกมันแพง บ่โชคดีผัวบ่ขี้ถี่อยากกินหยังก็ได้กินเห็นบ่เพราะว่า เห็นบ่เพราะว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมันกินบ่ได้เด้คือจังหมู่พ่อใหญ่มาหมู่พ่อใหญ่ก็ซื้อปีเตอร์ ซื้อปีเตอร์คือกัน ตายเอียดเลียดเลยโอ้ย เลียดตูนบ่มีหมู่เล่นสนุกแล้วล่ะบัดนี้ ตาย เป็นมะเร็งได้โอ้เป็นมะเร็งได้2 หรือ 3 ปีนี่ล่ะ ตายเลย มะเร็งนี่เป็นตานายเนาะ เห็นบ่อันเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลนี่เพิ่นออกมาบ้านออกมาอยู่บ้านได้ประมาณบ่โดนบัดนี้มันล้มบัดนี้เพิ่นบ่มีแห้งไงแบบเพิ่นแบบว่าคนบ่กินข้าวเนาะบ่กินข้าวบ่กินหยังมันก็บ่มีแห้งบ่ก็เลยล้มมีเฮียนเจ้าของนั่นน่ะล้มแล้วเพิ่นเนี่ย2 อาทิตย์ที่แล้วอันเมียเพิ่นก็เลยพาไปโรงพยาบาล ก็นอนโรงพยาบาลเท่าซุมื้อนี้บ่ได้มาบ้านเลยเพิ่นเลยตายโรงพยาบาล ไม่ใช่หลักขนมเส้นไป ไม่ได้ตายที่นี่ขนมเส้นเนี่ย ขนมเส้นเส้นงามค่ะ ว่าอีหลีงามค่ะ มันเลิศ หาปากหาข้าว เพิ่นเอาศพค่ะเอาศพเก็บไว้ เพิ่นสิไปไว้ตรงนี้กับเพิ่นอัน มองที่สิเผาเพิ่นน่ะเพิ่นพวกฝรั่งเวลาเพิ่นเห็นนั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแบบว่า จะสิบอกว่าไงดี เพิ่นนั่น เพิ่นจองที่เผาไว้ล่วงหน้าเด้ฝรั่งนี่บ่ทันได้ตายครับจองที่เผาไว้ล่วงหน้ารถคันตายเขากลับไปไว้ที่บ่องสิเผาเลย แต่ว่าเขายังบ่ทันได้เผาก็กลับ มีกำหนดสิเผามื้อนั้นมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ได้ไปงานศพไง บ่ได้แบบว่าจัดงานศพคือจังงั้นแถวเมืองไทยเฮาเนาะเมืองไทยเฮานี่ คันผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นผู้ใดตายสิเนาะสิไปงานศพ3 มื้อ 7 มื้อก็ว่ากันไปแต่ทั้งนั้น ต่างประเทศไม่ไปนะ ไปมือเผา ไปมือเผามือเดียว ไปหมู่ที่บนเผาน่ะ ที่เป็นโบสถ์อ่ะโบสถ์อ่ะ ไปเถอะ ไปโบสถ์ไปสวดมนต์ ไปสวดมนต์ไปหยังแล้วก็เพิ่นก็สิเอาไป มีหม่องเผาแล้วเนาะข้างแจกข้างคนกับบ่เผาข้างคนกับฝังสิเนาะแล้วแต่ฝรั่ง แต่ว่าของพ่อใหญ่อันนี้หมู่พ่อใหญ่เนี่ย เพิ่นสิเผาหรือสิฝังบ่ พุ่นน่ะ มือที่เพิ่นสิเผาหรือสิฝังพุ่นน่ะจังสิได้ไปงานศพเด้ เป็นสั่น เคยแม่นำแถวเมืองไทยบ้านเฮานี่ก็ เป็นงานศพกับอีจัดงานจัดเต้นจัดหยังกันแม่นบ่ แตกต่างกัน ก็เลยตนเล่า เฮ็ดจังได๋ได้เนาะเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะมันหลีกหนีบ่ได้เนาะคนเฮาเนาะ มันไข่ปากเจ้าใส่ปากเลยเด้ยังให้พวกเจ้าเบิ่งไข่มัน ไข่ปาก มันหลีกหนีบ่ได้ เกิดแก่เจ็บตายเห็นบ่ แซ่บมันผักเสร็จ ผักเกษตรซื้อมาจากร้านน้ำไผ่นั่นบ่ทันได้เหมือนอยู่ใส่ตู้เย็นไว้สดสดบ่ ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ อันนี้ซื้อมาได้เท่าไหร่โอ้มันแม่นซื้อได้มาเก็บ2อาทิตย์แล้วบ่นี่ยังสดอยู่เลยเห็นบ่ สดปิ้งๆอยู่เลยเห็นบ่ใส่ตู้เย็นไว้ บัดนี้เวลาสิกินกับมันล้างมาแช่น้ำเย็นมันสิกรอบอ่ะทีนี้ถ้าเบิ่งแล้วสิกินให้เบิ่ง มันกรอบ อันนี้เป็นเบคอนทอด ทอดเส้นง่าย มัน แซ่บ มันเมียเป็นคนเดียวได้มันเฒ่าเลยได้เมียเพิ่น เมียเพิ่นจะเฒ่าเฒ่า คนเดียวได้บ่มีลูกอยู่นำลูกเขยลูกสะใภ้ลูกสาวลูกชายคนก็แบบครอบครัวไผครอบครัวมันฝรั่งเนาะ เพิ่นมาอยู่นำพ่อนำแม่ ต่างคนต่างอยู่ เลยใส่สมัคร ผักแซ่บผักนี่ซื้อมากินนะผักแซ่บ เบคอน มันรส เขาครับ เขาอันนี้เลย การผักก็กินได้เด้แก่ๆมันจะบ่มันแก่เลยมันแบบมันอ่อนอยู่ บ่หยาบ บ่หยาบบ่เดียวไม่ใช่พูดหรอก มันนี่พ่อใหญ่บ่มีหมู่เล่นสนุกเล่นพูดแล้วเด้ จะได้ต้นเนาะเพิ่นอายุ82อายุ82ปี ครับ แซ่บดี เราจะไม่จำเลย รส ปลาทู ผู้เฒ่าก็ไปส่งครีม กับพ่อใหญ่ สั่งอ่ำทางครีมมาเด้อเพื่อเป็นสิวเป็นฝ้าอยากหาย บ่เป็นฝ้าก็ใส่ได้เด้อเป็นสิวแบบมันหนามันสิใส่ได้มันหาย พอครีมจะย่างผู้ใส่อยู่ขายอยู่เนี่ย ใส่แล้วหนามันบ่มันคนที่หนามันนะคนที่หนามันที่เป็นสิวน่ะ ที่เป็นฝ้าใส่ได้หมด มันหาย แซ่บ นี่มันจัน ไปส่งครีมกับพญาย สองคน น้องไทยก็ไปทำงานน้องไทยไปทำงานร้านซูชิมือแรก เริ่มงานมือแรกเพื่อนปิดเพื่อนล็อกดาวน์อยู่ เพื่อนล็อกดาวน์แต่ว่า ร้านซูชิที่น้องไทยก็สมัครว่าเป็น ผู้จัดการเป็นผู้จัดการร้านซูชิเพื่อนเปิดอยู่ เพื่อนล็อกดาวน์5 มื้อ ว่าให้ออกจากบ้าน ไกลเกิน5 กิโล ถ้าอยู่หนองทางไทยเห็นงานร้านซูชิ มันไกลบ้าน พอมาถึง5 กิโลอยู่ข้างๆนอกซิตี้นี่ ว่ามันอยู่ร้านซูชิอยู่ในนอกซิตี้เลยอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆเพิ่นเปิดหลายสาขาไงต้องใช้เฮ็ดสองสาขา ก็ มันแซ่บ เพิ่นงานมื้อนี้เริ่มแรก ตื่นเต้นเพิ่น พริก กินพริกบ่ได้ แต่ถ้าจำหุ่งกับเผ็ดบ่แห้งหรอก พริกต้นคือตำเอา ไปหน่อย ต้นคือตำเอา ไปเฮ็ดงานออกจากบ้านมื้อเช้ายังพูดกับตื่นแต่เช้าเด้ตื่นเช้าซักผ้าซักมือ ซักมือเพราะว่าแดดมันดีแดดมันดีซักผ้านะเต็มราวเลยราวตากผ้าเลยตื่นแต่เช้าน้องไทยไปเฮ็ดงานประมาณออกจากบ้าน8 โมงเช้า ออกจากบ้าน8 โมงเช้าแม่ขอพรแน่สันมาเคาะหัวให้หลานแน่สัน <laughs> โอเคแค่แบบเคาะหัวให้ <laughs> ว่ามันนั่นยังก็ว่ามันหลวงปู่ยังก็หลวงปู่ยังก็ที่เป็นเคาะหัวไหม หลวงปู่อย่างน้อเนาะ หลวงปู่อย่างน้อที่เป็นเคาะหัวให้ อันแม่ออกได้ดีไหม ที่เป็นอยู่วัดบ้านไร่ไหมขอเป็นเรื่องหลวงปู่ ของใจแม่มาเคาะหัวให้หลานแน่สัน ไปงานมื้อแรก แม่ก็เป็นหมอผี เคาะหัวให้ เป่าหัวให้ โชคดีแล้วลูกหลานเด้อ ไปเห็นงานอ๋อมีแต่คนหักคมหง มา ให้ได้เป็นหุ่นอ่ะ ให้หน้าที่การงานดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นก็เก่าเนาะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย ไปเห็นงานมื้อแรกตื่นเต้น บ่เคยเป็นผู้จัดการเนาะ เมื่อสมัยแต่เลยน้องไทย แซ่บ เลือดสมัยแต่เลยวุ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมันนัวไง เสียงยังล่ะ เสียงเงิน <laughs> ผู้ใดส่งมาเสร็จมาอีกล่ะคือว่าเข่าเครื่องนี่ ว่าไปเข่าเครื่องน้อยกูล่ะ แป๊บนึง ให้กินอยู่ แป๊บนึง ขอแชร์งานกัน แชร์งาน รับจ้างแชร์งานไง เนี่ยเขาไปซื้อสินค้ากับเพิ่นแล้วเนี่ยเห็นว่าครัวไทยไทยไทยทูยูเนี่ย ก็ว่าไม่เสร็จอีหยังเขามากเห็นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลา2 นาที ใช้งานแป๊บเดียว ใช่ละ เพิ่นส่งมาให้ก็แชร์แชร์แชร์สินะแชร์ให้แฟนคลับ ได้ไปซื้ออันอาหารเพิ่นนะ อ้าวใส่ละหาบ่พอ โอเค ตัวนี้ อย่าลืมไปซื้อนะจากครัวไทยไทยไทยทูยูนะ ยายปุ๊กก็แชร์ไปให้แฟนคลับอันน่ะเพื่ออยากกินอาหาร เพิ่นมิบเนี่ยนี่ก็แช่ปลาทูเห็นบ่ แช่ปลาทู เนี่ยกูกินปลาทูมาดิ <laughs> ใจตรงกัน <laughs> เนี่ยกูกินปลาทู <laughs> ใจตรงกันค่ะพวกเราเอางานปลาทูมาให้แช่ <laughs> ตลก <laughs> ปลาซื้อเลขก็มาถือ ก็มานั่งกินปลาทูงานปลาทูมาเลยเห็นปะ <laughs> รับจ้างแช่งาน รับจ้างแช่งานมาได้ผู้ใดสิให้แช่งานแช่โพดอ่ะ คิดว่าแพงด้วยกันเอง ตามใจคนให้แชร์ <laughs> ว่าง่ายเยอะกูอ่ะ บ่แชร์ไปเลยบ่กำลังนั่งกินปลาทูอยู่ <laughs> พี่เพิ่นส่งเมสเสจมาให้แชร์งานให้เพิ่น เดี๋ยวท้ายนี่ไปเพิ่นก่อน <laughs> ก็เลย <laughs> กินปลาทู มา <laughs> ที่ท้ายไปแล้วมันเห็นว่ากินปลาทู แล้วใช่ไหมแต่เลย <laughs> เอ้ามันไล่ตัวนี้ทำไม โอ้ เนาะ บ่ กำลังกินเดี๋ยวสิบอกเพิ่นว่ากำลังกินปลาทูอยู่พอดีเลย เสร็จละเอาส่งไปกันนี่ เอ้ามันก็บ่ขึ้นอ่ะ ส่งไปหมดเลยเนาะนี่เนาะ ไม่ยอมขึ้นเลย ทำไม ที่ได้กินอิ่มหมดล่ะเอาท้ายนี่นะเอานี่อ่ะนี่กำลังกินปลาทูอยู่พอดีเลย ให้น้ำแช่ปลาทู <laughs> ตลก ใส่น้องปลาทูเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าแบบรำคาญกำลังแช่งานอยู่ ว่าได้ยินเสียงเมสเสจมา เดี๋ยวก่อนเขียนไปบอกพี่เพื่อนกัน ว่า น้องกำลังกินข้าวโชว์พอดีเลยกินประตูว่าน้องกำลัง กินปลาทู โชว์อยู่พอดี <laughs> แล้วก็ส่งรูปผัวไปแล้วเห็นไหมแล้วใช่ไหมคะเนี่ยส่งรูปไปแล้วเอาน้องกำลังกินข้าวโชว์อยู่พอดีเลยเอาไปกินกับต่อ เลือดจะนั่นแต่เลย เขาไปล้างมือแป๊บหนึ่งก่อนมาแล้วมาแล้ว จับโทรศัพท์ต้องล้างมือเลย คนมาเวลากินข้าวอ่ะเวลากินข้าวจะเล่นโทรศัพท์เพราะอย่างว่ามันเป็นโควิดโควิดน่ะมันมามันกินข้าวไปเล่นโทรศัพท์ไปจังซี่มันเป็นโควิดเนาะมันเล่นเราก็ต้องล้างมือแล้วมากินต่อ เลย แบบผู้ใดสิให้แค่งาน แค่โพส รีวิวสินค้า ติดต่อมา ไม่พูดแค่ไปหรอกมั้งไปซื้อน้ำเหล้าด้วย ครัวไทยไทยไทยทูดูน่ะ กะเพราเราแซ่บด้วยจะบอกให้ เขาไม่ขายจากกระเบียจนเลี้ยลำน้ำ นี่เลย เลย อันนี้เอาโทรศัพท์ อันนี้ ใส่ อันของอะไรก่อนไอโฟนป่ะ ไอโฟน รุ่นปีที่แล้ว ชิมออกมาปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้ว บัดนี้น้องไทยเป็นได้รุ่นใหม่รุ่นใหม่แบบว่าใหม่เอี่ยมอ่อง ที่มีกล้อง3 อันไหม1 2 3เพิ่นได้รุ่นใหม่ได้ประมาณ2 เดือนหรอมั้งเพิ่นจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ให้แม่ เพิ่นเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ให้แม่เครื่องที่รุ่นก้อนรุ่นที่ออกใหม่เนี่ยนี่อันนี้ที่ยายพูดใส่อยู่เนี่ยมันเป็นรุ่นก้อนรุ่นที่ออกใหม่มาได้บ่กี่เดือน ใส่ดีเครื่องนี้ ใส่ดีค่ะ มาดิอันเครื่องอัน iPad รุ่นนี้มันเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวขอนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้มันเป็นรุ่นอันสมัย iPad นี่เป็นรุ่นสมัยโหตั้งแต่ ตอนนั้นน้องไทยบ่แม่นสิ อายุ17 18บ่มันรุ่นโดนเหรอรุ่นนี้ ตกมือเป็นรอยรอบบ่พังจักเถี่ย อีหลีตกมือตกจนหน้าจอแตกแล้วแตกอีกนี่ไปเปลี่ยนหน้าจอ3-4 เถี่ยแล้วนี่แตกอีกเปลี่ยนมาใหม่แตกอีกบ่หน้าจอแพงแพง75 ดอลลาร์หน้าจอ อันเนี่ยอันโทรศัพท์หน่อยนี่ เปลี่ยนไป2-3 เที่ย บัดนี้เที่ยนี้คือบ่เปลี่ยนแล้วล่ะ มันแพงบัดนี้มันตกดูเปลี่ยนมาแล้วก็ตกเปลี่ยนมาแล้วก็ตกไง มันก็ใส่นี่ได้เครื่องหน่อย เครื่องนี้น้องชายบอกว่าแม่จะย่าตกมือเลย เปลี่ยนจากตอนแพงเลยมันบ่พังดอก แต่ว่า เสียดายเงินไปเปลี่ยนหน้าจอให้แม่ มันใช้ตังค์อ่ะ ต้องใช้ซื้อได้ ปีกว่าที่ออกมาใหม่ๆอ่ะ ออกมาใหม่ๆน่ะไปซื้อเลยน้องไทยอ่ะ ไอโฟนมัน รุ่นใหม่ล่าสุดนี่คือว่ามีกล่องสามตานี่มีกล่องสองอันบอกเรื่องเดียวบ่ฮู้คือกัน มันทันเกิดที่ว่าแบบเป็นกล่องยาวๆอยู่ข้างหลัง นั่นแหละ บัดนี้อันใหม่ออกมามีกล่องสามตาเพื่อก็เลยเอาดีให้แม่ แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บ บ่ได้คำเดียวแซ่บ ผักมวนใจมวนใจเลย ผักนี่มันหอม หอมหอม หอมก็อย่างบ่ฮู้ หอมดี ตาข้างนี้มันแดง นั่นต้องหูเผ็ดๆอ่ะ ดีดใส่ให้แดงๆมือ ให้เราเผ็ดมันเอา รีตาตาแดงอยู่บ่ได้เศร้าแดงอยู่ อ๋อ พ่อจะแม่ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บตา โอ้ตาแดงๆมันต้องได้เช้าอยู่เลยตายไอ้พวกบ่มันแดงปึงเลย ถ้าได้เช้าอยู่ พ่อใหญ่ห้ามเด็ดขาดห้ามขึ้นต้นไม้ พ่อใหญ่บอกให้เจ้าขึ้นต้นไม้อีกนะพี่ฆ่าเจ้าให้ตายคามือเลยกัน บอกยากปันเด็กหน่อยพ่อใหญ่บางที เอาคนเคยขึ้นต้นไม้เนาะ ขอห้องออก คนเคยขึ้นต้นไม้ขึ้นมาแต่น้อยเป็นตั้งเกิด ตั้งแต่เกิดหูจักความกับขึ้นต้นไม้แล้วนี่เลย สมัยก่อนไป โรงเรียน อยู่ปะใดอยู่ปะใดปะใดเนาะ อยู่ป.3 ป.4 มากินข้าวบ้านโรงเรียนน่ะโอ้แสบปากฮะ โรงเรียนวัดจุมพลบ้านกันเหลียง รองเท้ากับบัใส่เด้ กระโปรงกับขาดขาด กระโปรงนักเรียนขาดขาดรองเท้ากับบัใส่ ขี้มูกก็เพื่อนอ่ะแต่แก้มก็หอดหัวไป หัวก็โล้นเพราะอย่างหัวเป็นเหา เป็นเหาแบบที่นี่แม่กับอีพ่อเพิ่นก็เลยโกนหัว หัวโล้น บ้านนี้พักมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านพักกันย่างมาย่างลัด วัดจุมพล ย่างลัดวัดมาบ้านทุกข่อยมันอยู่หนองแวงเนาะอยู่มันอยู่ทั้งวัดเลย บ้านทุกข่อยมันอยู่ไกลโรงเรียนไง ย่างลัดวัดมาย่างลัดอนามัยมา ผ่านต้นมะขามใหญ่ๆนะเพราะว่ามีผีหลอกอยู่ต้นมะขามน่ะบ่ย่านดอกยามมื้อเว้น แต่ยามคืนมันสิห้อยหัวลงมาพุ่นนะ ทั้งผีธรรมดาทั้งผีเปรตพนางสั่นน่ะ ยามมื้อเว้นบ่พากันย่างปีนบัก ปีนต้นมะขามไหม เอามาตำใส่ปลาแดกกินกับข้าวกินกับข้าวยามมื้อเว้นกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันไปโรงเรียนต่อ ทีนี้เด้ เป็นสั่น กระโปรงจักใส่เกี่ยวในหรือบ่ใส่สมัยก่อนมันมีกางเกงในเนาะเมื่อกะสิใส่แต่กระโปรงแต่เนาะลืมแล้วเนาะว่าสมัยก่อนมันมีกางเกงในเนาะ <laughs> นี่ดิ สมัยที่เป็นน้อยๆไม่ได้ใส่กางเกงในเด้ ใส่แต่กระโปรงนักเรียน เพราะว่าจะสิได้ใส่กางเกงขาสั้นหรือเปล่าตาบ่จำบ่ได้ แต่ที่เรารู้กางเกงในบ่มี แต่กระโปรงน่ะปีนต้นไม้นะ มันก็สิยิ้มแปะแหวอยู่น่ะเนาะ ปียังกิน ก็จะไปขึ้น มันเป็นต้น มะขามใหญ่เลย อยู่ในอนามัยน่ะ แต่คนแพงหรือบ่แพงจำไม่ได้หรอก แพงหมายถึงว่าเป็นห่วงห้าม หรือเปล่าก็บ่ฮู้กัน ไปขึ้น แล้วตำกินกับข้าว สมัยก่อน เป็นเด็กน้อย สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยกินหยังกับแซ่บมันเนาะ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วกินหยังกับแซ่บ แล้วทำงานจืด เดี๋ยวจะมันจะ แซ่บ เบคอน เบคอนทอด ชุบแป้งทอด ใส่งา หัวปลาทู แซ่บหรือ ว่ามาจ อืม